อยู่ที่บิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพชรลำโขงนี่ก็เป็นลูกของป๋าปังนะครับปังแปดริ้วนะครับซึ่งป๋าปังนะครับก็เป็นลูกของเจ้าทองสุขนะครับหรือเจ้าเกียวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ
ช่วย
นี่คือสายพ่อของเจ้าเพชรเอกนะครับ หมายเลข84ครับสายฝนนะครับเป็นลูกของเจ้าสร้างฝันกับแม่เพชรจากยุพาฟาร์มควายไทยจังหวัดอุบลนะครับเจ้าสร้างฝันเมื่อกี้นะครับต้องเช้าผมก็ป้อนน้ำเชื้อปีให้พี่น้องไปแล้วนะครับ
อ๋อ
นี่คือผลงานของเจ้าสร้างฝันนะครับต้องดีใจกับพี่น้องคนที่ได้น้ำเชื้อไปนะครับเจ้าสร้างฝันเนี่ยเป็นลูกของกล้วยหนองบัวนะครับแม่ของสร้างฝันก็เป็นสายพญาหงส์นะครับสร้างฝันนี่
สวยป่ะ ดูซุ้มควายงาม
ล่าสุดเพิ่งไปคว้ารางวัลแกรนด์แชมป์ที่งานสะไครจังหวัดหนองคายมานะครับ หมายเลข 85 ครับเจ้าโก้เมืองขอนนะครับก็เป็นลูกของพ่อโก้เมืองเพชรนะครับกับแม่เงินหยก นะครับจากสามตอฟาร์มจังหวัดขอนแก่นนะครับ โก้เมืองเพชรนะครับก็ยังเป็นเจ้าของสถิติควายเผือกที่แพงที่สุดในโลกนะครับด้วยราคาการซื้อขายจริงคือ 18 ล้านบาทนะครับ หรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโก้พระนครนะครับโก้เมืองเพชรเนี่ย ด้วยนะครับส่วนเจ้าโก้เป็นพ่อของโก้เมืองเพชรเนี่ยก็คือเจ้าพันล้านนะครับพันล้านก็เป็นลูกของเงินอุทัยทีนะครับพันล้านก็เป็นพ่อของเจ้าเงินดีด้วยนะครับ
โอ้ ควายแคะ
หมายเลข
สวยมากเลย
86นะครับ
ควายงามนะครับ
เทพบุตร หมายเลข86ชื่ออะไรนะครับ86ตัวไหนหมายเลข86ครับชื่ออะไรนะครับ
เขาสวยมากเลย
เทพอะไร